สวัสดีครับ วันนี้พามา พ่นปุ๋ยนะครับเพิ่ง หยอดกรด กรีดมีดที่2ครับและหยอดกรดเสร็จแล้วก็ จะพ่นปุ๋ยต่อนะครับ นี่ครับที่ผมหมักไว้นะครับก็ ใส่ไปหนึ่งเป๊ก เป๊กเหล้าขาวนะครับแต่บางคนก็ คอทองแดงหน่อยก็อาจจะเป๊ก ใหญ่ไปหน่อยเป๊กแก้วหนึ่งเมาเลยอันนี้แค่เป๊ก พอเป็นกระใสนะครับ นี่ครับ แค่นี้พอนะครับ หมักจากปลานะครับปลาเข้มๆเลย ไม่ต้อง ใส่น้ำเยอะครับเน้นจำนวนปริมาณปลา ครับ โอเคสักครู่นะครับ ต่อน้ำนะครับอันนี้ถัง16 ลิตรนะครับ ถัง20 ลิตรผมแบกไม่ไหวนะครับก็คือ1เป๊กต่อถัง16 ถึง 20 ลิตรเนี่ยครับ การฉีดพ่นนะครับ ผมฉีดพ่น บำรุงหน้ามันเสร็จแล้วนะครับ พอดีน้ำเหลือก่อนจะกลับบ้านผมเลยว่าจะพ่นลงดินต่อ ในดินก็ยังพอมีความชื้นอยู่บ้างนะครับเพราะว่า เมื่อวันก่อนฝนตกนะครับผมก็จะพ่นลงดินเลยนะครับ นี่ครับ สวนยางนี้ใช้ แบบ ปุ๋ยน้ำหมักนะครับ มาเข้าปีที่4แล้วครับปีนี้เข้าปีที่4แล้ว อันนี้มีดที่2นะครับ ตอนปีแรกนี้ผมพ่นชุ่มทั้งต้นเลยนะพ่นซ้ายพ่นขวานะครับ ตอนนี้ผมพ่นไม่ไหวแล้วนะครับอายุมาก ผมปวดไหล่ปวดหลัง ก็เน้นที่ พ่นตรงหน้ามันครับแบบนี้ นี่ครับ ผมพ่นแค่ หน้ามันครับ พอ ครับแต่ถ้าใครแรงเยอะก็สามารถพ่นได้อย่างเต็มที่นะครับ ผมไม่ไหวจริงๆนะครับ50แล้ว นี่อันนี้2 เม็ดนะครับ ถ้วยใหญ่ ครับ หน้าสูงนะครับนี่สูง ท่วมหัวผมนะครับ นี่ครับ มีบางต้นที่กรีดแล้วน้ำยางหายก็มีนะครับผมก็เว้นไปก่อน เว้นก่อนแล้วก็แต่ก็พ่นปกติถ้ามีโอกาสนะครับแล้วก็ ค่อยมาลองเปิดดูใหม่ก็มีกลับมาออกคืนหลายต้นนะครับ การใช้ ยาป้ายยาทานะครับ ก็สามารถจะใช้ได้นะครับ ผมเห็นหลายคนใช้ก็ออกดีนะครับ แต่ว่าอย่าเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ปุ๋ยยาเราก็จะต้องให้ถึงกับปริมาณน้ำยางที่มัน ผลิตมาให้เรานะครับ เพราะว่า น้ำยางมัน มีตัวที่ทำให้ สารที่ทำให้น้ำยางมันหลั่งครับ เพราะฉะนั้นจะต้องบำรุงมันดีๆครับ ส่วนตัวผมก็เคยกรีดต่อจากคนที่ใช้ยาเร่งมาก่อนครับ ปรากฏว่า 10 ไร่ผมทำแผ่นได้ 9 แผ่นนะครับ เพราะผมก็พลาดไม่ได้บำรุงดูแล ตั้งแต่ต้นครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็ตัดทิ้งแล้วนะครับ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่เป็นยาง 3904 นะครับ นี่ มันเขี้ยวพ่นให้อีกครับ ป่านี้นะครับ กรีดมา เข้าปีที่ 8 นะครับ ส่วนใช้น้ำหมักก็เข้าปีที่ 4 นะครับ แล้วก็ นี่ครับพ่นลงดินครับ แล้วก็ เดี๋ยวอีกวันสองวันครับ เพราะว่าช่วงนี้ใบยางมัน โดนฝนชะออก แล้วก็รากโผล่นะครับ ผมก็ จะเอาปุ๋ยขี้ไก่มาลงครับ สัก 20 ถุงครับ 20 ถุงแถวนี้มัน 50 โล 160 บาทนะครับ ต่อถุง ก็ ไม่ทราบว่าที่อื่นราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากจะรู้เหมือนกันครับ นี่ครับ ถ้วยใหญ่นะครับ 2 เมตร ข้นนี้ข้นดีนะครับ ไม่เป็นแบบจ๋อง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 มีแต่น้ำนะครับ ตอนไปขายนี่สหกรณ์นี่ถูกใจเลยยิ้มเลย เพราะว่า มันได้น้ำหนักแล้ว เวลาเข้ามาบีบมาอะไรก็ มันไม่ฝ่อนะครับ โอเค นี่จะหมดแล้วนะครับ ละแวกนี้มีสองเจ้านะครับ ที่ ใช้น้ำหมักในการดูแลนะครับ ก็ ถัดไปอีกป่าข้างในนู่นนะครับ ก็ ใช้ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็พ่นน้ำหมักนะครับ ผมก็แบ่งไปให้ใช้นะครับ แล้วก็ ส่วนป่านี้กรีดหลังผมปีหนึ่งนะครับ ก็คือกรีดเข้าปีที่ 7 นะครับ ใช้ยาเร่งตั้งแต่ปีแรกครับ มาดูกัน นี่ครับ สภาพยางก็ มันจะเปลือกมันไหม้นะครับ ก็ใช้ยาเยอะ ยามันแรงไปหน่อยนะครับ วันนี้ไม่ได้ทานะครับ มาดูกันว่าการทายาเร่งนะครับ อย่าทาให้ชนร่องนี้นะครับ เพราะว่ายามันแรงครับ มันจะทำให้เปลือกไหม้หรืออาจ ถ้าร้ายแรงกว่านั้นอาจจะทำให้ ผิวเนื้อยางมันจะยุบนะครับ ก็พยายามให้ สูงขึ้นมานิดหนึ่งเหมือนที่ข้างขวดเขาบอกไว้นะครับ คือประมาณ 2 นิ้วนะครับ ถ้าทาในร่องเลยมันจะไหลพร่ำเพรื่อ นะครับ เปิดกรีดหลังผมปีหนึ่งนะครับ แถบนี้ ส่วนป่าฝั่งนี้ก็ เพิ่งเปิดกรีดเมื่อ ปีที่แล้ว ใช้ยาเร่งตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ เป็นยางอ่อนนะ เป็นยางอ่อน ยางที่เพิ่งเปิดกรีดใหม่ผมไม่แนะนำให้รีบใช้นะครับ ไม่ต้องรีบใช้ขนาดนั้นนะครับ มันออกแค่ไหนก็เอาแค่ที่มันออก ก็ เน้นปุ๋ย เน้นบำรุงดูแลมันดีๆครับ แต่ถ้ายางแก่แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ อาทิตย์นี้น้ำยางลดนะครับ อาทิตย์ก่อนๆนี้มันไหลดี นี่ ต้นมันเอ็นนะครับ ต้นมันค่อนข้างจะบิดตามภาษายาง251ครับ ต้นจะบิด ไม่ตรง นะครับ นี่ ครับ มีออก มากบ้างน้อยบ้าง ผมให้ดู มาดูต้นนี้ เปลือกแตก สามต้นสี่ต้นเลยเนี่ย เปลือกแตกนะครับ อาการเปลือกแตก ให้ผมฟันธงนี่ไม่ได้เกิดจากต้นยางหรอกครับ ที่อาการมันเป็นอย่างนี้เกิดจากดินนะครับ สภาพดินเพราะมันเป็น ติดติดกันเลยนะครับ นี่ สามต้น สามต้นติดกัน แล้วก็ เว้นไปอีกหน่อยหนึ่งก็ ไม่มีต้น แล้วก็เว้นอีกต้นหนึ่งก็ ต้นเท่าข้อมือครับ แล้วก็สภาพดิน เป็นเอา ขี้โร่นะครับ หรือว่าขี้เถ้าจาก โรงงานน้ำตาลนะครับ ที่ผ่านกระบวนการจากโรงงานน้ำตาลเอามาเท ครับ ใส่เยอะไปหน่อย ดินก็เลยมีปัญหาครับ ผมก็พยายามแก้อยู่ แต่ว่ายังไม่ดี ถือว่า ไม่ดีซะเลยนะครับ ผม อาจจะต้อง ใช้โดโลไมต์นะครับ เพราะว่า ดินที่เป็นเอียดนะครับ ดินลักษณะนี้นะครับ แถวบ้านผมก็เรียกว่าเป็นเอียดครับ ดินเป็นเอียด ก็แนะนำให้ใช้โดโลไมต์นะครับ อย่าใช้ปูนขาว เพราะปูนขาวก็ใช้สำหรับพืชที่ ดินที่ยังไม่เพาะปลูกนะครับ ปูนขาวใช้กับดินที่ยังไม่เพาะปลูกประมาณสัก 2 อาทิตย์แล้วก็ค่อยเพาะปลูก แต่ถ้าแบบนี้นะครับ ต้นยางมันโตแล้ว นี่นะครับ ก็ใช้โดโลไมต์นะครับ มันเห็นผลช้ากว่าปูนขาว แต่ว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อรากไม้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช ว่าปูนขาวมันจะร้อนกว่า เห็นผลไวกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แวะมาเล่าสู่กันฟังครับ ไม่ได้เข้ามาอัปโหลดคลิปนานแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ